สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝ้ายป้ายยานะคะ จะมารีวิวอุปกรณ์การเตรียมอาหารให้ลูกน้อยนะคะ บ้านไหนนะคะ ลูกกำลังจะ หก เดือนนะคะกำลังจะต้องเตรียมอุปกรณ์จะทานข้าวแล้วนะคะ แล้วแม่ๆเนี่ยสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะต้องมีอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างใช้อะไรยังไงนะคะ แม่ฝ้ายก็เคยประสบปัญหาการงงการปวดหัวมาก่อนหน้านี้ค่ะว่า
เฮ้ยจะหกเดือนแล้วจะกินข้าวต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ
วันนี้นะคะแม่ฝ้ายก็สรุปมาให้แล้วค่ะ ตั้งแต่ลูกชายแม่นะคะหกเดือนนะคะ จนตอนนี้นะคะแปดเดือนแล้วค่ะ แม่ๆท่านไหนนะคะกำลังสงสัยอยู่นะคะ ดูคลิปนี้นะคะ ได้คำตอบแน่นอนค่ะ บอกก่อนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ โนสปอน แอบแฝงนะคะ แม่ซื้อเองทุกชิ้นนะคะ อันไหนดีจริงบอกต่อนะคะทำด้วยจิตอาสาล้วนๆบอกเลย คือลูกชายฝ้ายเนี่ยเขาเริ่มกินข้าวช่วงประมาณห้าเดือนครึ่งนะคะ คือคุณหมอเนี่ยอนุมัติว่าลองได้แล้วนะคะ คือบ้านบ้านไหนเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยลูกกินได้แต่กี่เดือนนะคะ แนะนำปรึกษาคุณหมอนะคะ แต่ความจริงเนี่ยสากลนะคะ ก็คือหกเดือนขึ้นไปนะคะ ทานได้เลยนะคะ ซึ่งช่วงห้าเดือนครึ่งนะคะฝ้ายก็เริ่มที่แบบบดปั่นป้อนนะคะ เป็นแบบอาหารเละๆปั่นละเอียดนะคะ จนเริ่มเข้าเดือนที่หกนะคะ แม่ตั้งใจนะคะ ว่าอยากจะให้ลูกเนี่ยไปสาย Blw นะคะ ก็คือการกินด้วยการใช้มือตัวเองทานเองนั่งโต๊ะอาหารทานเองนะคะ ซึ่งลูกฝ้ายนะคะ ตั้งแต่เดือนที่หกเป็นต้นไปนะคะ ถึงเดือนที่แปดตอนนี้นะคะ ก็กินแบบคอมโบนะคะ ก็คือมีแบบบดป้อนด้วยนะคะ แล้วก็แบบ Blw ด้วยนะคะ คือไปทั้งสองทางเลยค่ะ ไว้ถ้าเกิดแม่ๆคนไหนสนใจนะคะ อยากให้รีวิวเพิ่มเติมว่าการกิน Blw หรือแบบบดป้อนนะคะ มันคืออะไรยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันเอาไว้ได้นะคะ ถ้าเกิดมีคนสนใจเยอะนะคะ จะทำรีวิวให้นะคะ มาค่ะ ก็เริ่มต้นนะคะ การกินตั้งแต่เล็กสุดนะ ก็คือช่วงห้าเดือนครึ่งหรือว่าหกเดือนนะคะ แม่ขอนับเป็นหกเดือนต้นไปละกัน ก็คือเป็นหลักสากลนะคะ คือหกเดือนเป็นต้นไปนะคะ เล็กสุดเนี่ย การกินแบบบดปั่นละเอียดนะคะ ของที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คืออุปกรณ์การปั่น การนึ่ง การทำให้สุกนะคะ อุปกรณ์การปั่นนึ่งที่ฝ้ายใช้นะคะ ก็คือยี่ห้อนี้ค่ะแม่ ก็คือ Barbier นะคะ น้องก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ครบรวมในเครื่องเดียวนะคะ คือสามารถปั่นได้นึ่งได้นะคะ มันจะมีอุปกรณ์การใส่นึ่งนะคะ ก็ใส่นึ่งไป พอนึ่งเสร็จนิ่มแล้วสุกแล้วนะคะ ก็เทปั่นได้ต่อนะคะ มีแบบช่องเติมน้องเติมน้ำต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกดีนะคะ แต่ถามว่า recommend ขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม คือมันก็ใช้ง่ายแล้วก็ราคาดี คือที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าราคาค่อนข้างน่ารักนะคะ คือพันต้นๆไม่แพงมากเกินไปนะคะ แล้วก็ดู compact พกพาง่ายนะคะ แต่มันมีข้อเสียนิดนึงคือตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้าง ล็อกเข้าล็อกออกค่อนข้างยากคือหลายชั้นมากคือแบบความปลอดภัยแบบ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นความปลอดภัยหรือการใช้งานยากนะค่อนข้างหลาย step แม่ก็แบบบางทีรีบๆเนี่ยก็กึกกักกึกกักหลายรอบนะคะแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยโอเคเลย work เลยนะคะปั่นดีปั่นละเอียดนะคะแม่ๆก็ลองไปเลือกกันดูนะคือความจริงเครื่องปั่นเครื่องนึงเนี่ยมีหลายยี่ห้อมากนะคะก็เอาตามสะดวกได้เลยนะคะแต่ว่าของส่วนตัวฝ้ายเนี่ยถ้าเกิดมีคนถามฝ้ายก็บอกว่าฝ้ายก็ใช้บาร์บีเออร์นะคะสะดวกดีซึ่งพอเราบดปั่นอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เทนะคะอาหารลงถ้วยถ้วยเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าการกินช่วงแรกอะแม่จะยังไม่รู้ว่าลูกต้องกินเท่าไหร่กินประมาณไหนนะคะฝ้ายใช้ของยี่ห้อ Richell นะคะก็จะเป็นถ้วยประมาณนี้นะคะมีฝาปิดให้นะคะในถ้วยนะคะเขาก็จะมีปริมาตรกะบอกในถ้วยนะคะว่าจะเป็นห้าสิบหรือร้อยนะคะซึ่งเวลาเราเทลงไปเนี่ยเราจะได้ดูว่าอ๋อวันนี้เนี่ยลูกเรากินหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะคือเราจะได้คำนวณได้นะคะชอบที่เขามีฝาคือบางทีทำเสร็จเนี่ยลูกอาจจะยังไม่กินงองแงอยู่นะคะแม่ก็ปิดเอาไว้ได้นะคะไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรตกลงไปตอนซื้อนะคะมันก็จะมาเป็นเซตคู่กันแบบนี้นะคะก็จะเป็นช้อนกับถ้วยนะคะช้อนเขาก็จะค่อนข้างนิ่มคือเริ่มต้นเนี่ยให้กินแบบนิ่มๆได้นะคะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยช่วงประมาณเจ็ดเดือนเป็นต้นไปนะคะลูกฝ้ายชอบแบบช้อนที่มันเป็นช้อนแข็งๆนี่ค่ะเป็นช้อนประมาณนี้นะคะเนี่ยมันจะเป็นแบบทรงเป็นจะงอยจะงอยอ่ะคือไม่จำเป็นต้องมียี่ห้อนี้นะอันนี้เป็นของยี่ห้อ Mother's corn นะคะคือก็จะเป็น หัวจะงอยพอดีนะคะคือมันมีหลายยี่ห้อมากที่เป็นปากแบบนี้คือเด็กเนี่ยมันจะปากเล็กๆนึกออกปะแล้วบางทีช้อนที่มันบานๆอ่ะมันเข้าไปมันดูไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยลูกฝ้ายจะพอช้อนบานเข้าเขาจะหลบหนีแต่ถ้าเกิดเป็นช้อนเล็กๆเนี่ยเขาจะปากแบบมันเป็นลูกนกอ่ะเขาจะอ้าปากเล็กๆนึกออกปะแล้วพอมีเล็กๆเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะพอดีนะคะซึ่งก็ลองมาแล้วส่วนตัวนะลูกฝ้ายชอบช้อนที่มันเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะแล้วก็ความจริงถามว่าแข็งมีผลอะไรไหมไม่นะคือเราก็ไม่ได้ไปแทงแรงๆนึกออกปะเราก็ค่อยๆอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดแม่ๆแบบบ้านไหนแบบกังวลนะคะเรื่องมันจะแข็งนะคะช่วงแรกๆที่ลองกินนะคะก็ซื้อช้อนที่มันนิ่มๆมาก่อนก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ความสบายใจแล้วก็ถ้วยอีกแบบนะคะที่สำคัญในช่วงบดป้อนนะคะคือถ้วยแบบนี้ค่ะแม่อันนี้ก็ของ Richell เช่นกันอันนี้ใช้ดีจริงอยากบอกต่อเลยจะยกตัวอย่างให้ดูนะคือบางทีเนี่ยเราไม่ได้ปั่นอาหารอาจจะเป็นผลไม้ที่แบบมันเละอยู่แล้วเช่นอะโวคาโดหรือว่ามะละกอนะคะที่มันสุกๆเละๆนะคะแม่ก็แค่หั่นออกมาแล้วแม่ก็เอาลงถ้วยนี้เห็นปะมันจะมีเป็นแบบ เหมือนแบบเนื้อที่เอาไว้ขูดได้อะค่ะคือจะมี texture คือจะไม่ใช่ถ้วยเรียบๆคือสามารถที่จะยีอาหารในนี้ได้บางทีเนี่ยเราแบบโอ้โหปั่นทุกอย่างก็ไม่ไหวนะบางทีของมันนิดเดียวเอาเข้าเครื่องปั่นมานั่งล้างนะคะช่วยประหยัดเวลาแม่ได้มากก็คือแม่เอาผลไม้ที่มันแบบเละๆอยู่แล้วอะลงถ้วยนี้แล้วก็ยีถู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 มันจะเละแล้วมันก็จะป้อนได้เลยนะคะคือสะดวกมากอันนี้ชอบแล้วพอเขาเข้าสู่ช่วง Blw นะคะแม่ก็จะให้กินในจานแล้วนะคะซึ่งจานเนี่ยควรจะเป็นจานดูดนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยวางบนโต๊ะเนี่ยลูกคว่ำทันทีเลยถ้าเกิดแบบไม่ดูดกับโต๊ะเอาไว้นะคะเขาก็จะแบบเล่นนะคะซึ่งจานดูดเนี่ยมีหลายแบรนด์มากแม่สามารถไปเลือกได้ตามอัธยาศัยนะคะเพราะว่าแม่เนี่ยยังก็ยังไม่เจอแบรนด์ที่แบบรู้สึกว่าอยากจะ recommend กันก็ลองไปหาดูกันได้นะคะก็บอกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะใช้ดีบอกต่อนะคะแต่ถ้าเกิดใช้แล้วเฉยๆก็ ยังไม่เอามารีวิวแล้วกัน เพราะว่าแบบมันยังไม่แบบถึงขั้นต้องบอกต่ออะแล้วก็มาที่เรื่องการกินน้ำนะคะ คือหลังจากที่เบบีเนี่ยเขาเริ่มทานอาหารแล้วนะคะ หก เดือนเป็นต้นไปเนี่ย ก็สามารถทานน้ำได้เล็กน้อยนะคะ คือไม่ต้องเยอะมากถึงเป็นแบบหูต้องกินน้ำทั้งวันเหมือนแบบเหมือนพวกเราอย่างงี้ใช่ปะ ก็สามารถเริ่มที่ทานน้ำได้ฝึกทานน้ำได้นะคะ คือเริ่มต้นเลยนะคะ ฝ้ายก็ให้เขาใช้ถ้วยนี้ อันนี้คือของ Richell เช่นกันนะคะ เป็นถ้วยแบบหัดดูดนะคะ ก็จะเป็นแก้วจับมือจับแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนแก้วน้ำที่พอแม่ใส่น้ำเข้าไปเนี่ย แม่กดปุ๊บปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็จะพุ่งออกมา คือช่วงแรกเนี่ยลูกอะยังดูดไม่เป็น อันนี้ให้ช่วงประมาณตอนหกเดือนนะคะ เขาแบบไม่ทำไม่เป็นอะไรเงี้ย แม่ก็ช่วยกดกดปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ผ่านไปประมาณแป๊บเดียวอะ แม่ว่าสองอาทิตย์สามอาทิตย์อะ เขาก็เริ่มดูดน้ำเป็นแล้ว คือรู้ว่าอ๋อ มันต้องใช้แรงดูดขึ้นมาน้ำถึงจะขึ้นนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นหัดดูดที่หลายๆคนก็แนะนำกันนะคะ ก็คือซื้อตามกันมานะคะ เอ้ยแม่ๆก็บอกกันว่าแก้วน้ำหัดดูดเนี่ยจำเป็นต้องมีนะคะสำหรับเบบีนะคะ แล้วก็เริ่มแบบพอเริ่มดูดเก่งนะคะ สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณช่วงเจ็ดเดือนเนี่ย ฝ้ายก็ซื้อยี่ห้อนี้มา อันนี้เป็นแก้วหัดดูดของ B-Box เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกเวลาพกพาไปข้างนอกบ้าน เผื่อบางทีแบบไปบ้านคุณยายไปกินข้าวบ้านคุณยายนะคะ แม่เนี่ยก็เตรียมน้ำอันนี้จากที่บ้านไปได้เลย ค่อนข้างสะดวกดี แล้ว แล้วก็แน่นหนานะคะ คือน้ำไม่หก อันนี้เนี่ยบางทีเอาไปข้างนอกเนี่ยมันลำบาก คือน้ำมันจะหกไม่มีที่ปิดนึกออกปะ แต่อันนี้เนี่ยสามารถ cover ปิดสะดวกพกพาได้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีกันสำลักให้ด้วย เออ อันเนี้ยดีค่อนข้าง work นะคะถามว่ามื้อนึงให้ลูกกินน้ำทุกครั้งไหม ตอนเล็กๆมากๆอ่ะ ฝ้ายจะให้กินเป็นน้ำซุปก่อน คือน้ำซุปที่ทำอาหารนะ ป้อนเขาเลยช่วงประมาณแบบ เอ่อ เล็กๆมากๆ ห้าเดือนครึ่ง หก เดือนนะคะ ก็ให้กินน้ำซุป แล้วก็กินน้ำเปล่า น่าจะแบบน้อยมากอะ แต่พอช่วงประมาณแบบเขาเริ่มกิน Blw นะคะ คือเขาเริ่มแบบกินเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ แม่ก็เทน้ำให้ประมาณไม่เกินสามออนนะคะ แม่ก็ให้กินประมาณนั้นต่อวันนะคะ คือไม่เกินเพราะลูกเนี่ยกินนมเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ กินเอาไว้ล้างปาก กินแบบนิดหน่อยอะค่ะ คือไม่ต้องเยอะมาก ก็ลองปรึกษาคุณหมอดูได้นะคะ ว่าแบบเฮ้ยให้ลูกกินน้ำประมาณไหนดีนะคะ แต่บ้านฝ้ายเนี่ยตอนนี้นะคะ ก็คือกินยังไม่เกินแบบห้าออนนะคะ มากสุดตอนนี้ตอนแปดเดือนนะ ก็คือ สามถึงห้า ออนประมาณนี้ค่ะแล้วก็เรื่องน้ำนะคะ แม่ๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วเด็กกินน้ำอะไร น้ำเปล่าธรรมดาได้ไหม น้ำในตู้เย็นบ้านเรานี่นะคะ อันนี้นะคะต้องบอกนะแม่ ต้องกินน้ำต้มสุกนะคะ ซึ่งน้ำต้มสุกคืออะไรคะ น้ำต้มสุกก็คือน้ำที่เราเอาไปต้มในหม้อจนเดือด ซึ่งพอมันเย็นแล้วนะคะ แม่ก็เทใส่ภาชนะที่เก็บเอาไว้แบบเป็นกินน้ำสำหรับลูกโดยเฉพาะแบบไม่ใช่ปนเปื้อนกับคนในบ้านนะคะ แยกไว้เลยนะคะ ซึ่งพวกแบบอุปกรณ์การเก็บน้ำการเก็บอาหารต่างๆนะคะ แม่ก็ต้องดูนะคะว่าที่มันขึ้นว่า บี พี เอ free นะคะ มันจะเขียนที่แบบใต้ขวดหรือว่าที่แบบภาชนะนะคะว่า บี พี เอ free เน้นอันนี้นะ ควรจะเป็นแบบนี้ ไม่ใช่พลาสติกแบบพลาสติกกองแกงพลาสติกถูกๆอะไรเงี้ยน่ากลัวนะคะแบบนั้นนะคะ ก็เลือกให้ดีหน่อยนะ อันนี้แม่ก็ไปหาซื้อมา มันก็จะมีเขียนว่า บี พี เอ free นะคะ ก็เก็บนะคะ แล้วพอจะลูกจะกินน้ำเนี่ย แม่ก็เทจากอันนี้ใส่แก้วให้เขา ออกไปข้างนอกก็เทใส่ขวดให้เขานะคะ ก็ปลอดภัยนะคะส่วนพวกอุปกรณ์การเก็บอาหารลูกนะคะ ฝ้ายก็จะเก็บในถ้วยแบบนี้ อันนี้คือของยี่ห้อ เบบ้านะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเขียนด้านหลังเลยว่า บี พี เอ free นะคะ ทนความเย็นได้ คือเข้าแบบช่อง freeze ได้นะคะ ไม่อันตรายนะคะ แล้วก็เข้าเครื่องล้างจานได้ เข้าไมโครเวฟได้ ทนความร้อนความเย็นสูงสุดได้เท่าไหร่นะคะ ก็เวลาซื้อของอะ ถ้าเกิดเป็นของลูกอะ แม่ต้องดูให้ดีนะ แบบอ่ะ ยกตัวอย่างนะ อ่ะ อย่างเงี้ยของ Richell ใช่ปะ เขาก็จะมีเป็น ด้านหลังนะคะ เขียนว่าทนความร้อนได้ถึงกี่องศา ความเย็นได้กี่องศานะคะ คือของเด็กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ sensitive นะคะ บางทีเราเอาของที่แบบไม่สามารถที่จะโดนความร้อนจัดได้ เอาเข้าไปในเครื่องนึ่งนะคะ ก็ละลายนะคะ ก็อันตรายอยู่นะคะไอ้ยี่ห้อเนี้ยไฟชอบมาก คือมันเป็น contain ที่ดีมาก แล้วก็ฝาล็อกแบบแน่นมาก แล้วก็มีปริมาตรบอก หรือบางทีเนี่ยเราบดปั่นอาหารเสร็จนะคะ ลูกยังไม่กินนะคะ ก็เทใส่อันนี้ไว้นะคะ หรือจะไปข้างนอกอะไรเงี้ย ก็อันเนี้ยได้ค่อนข้าง work ต่อไปนะคะที่สำคัญอีกอย่างนะคะที่ต้องมีนะคะก็คือถ้วยหรือบล็อกซิลิโคนค่ะแม่ที่เป็นหลุมๆนะคะเป็นบล็อกๆนะคะคือของฝ้ายตอนนี้เนี่ยอยู่ในตู้เย็นคือใช้งานอยู่นะคะเลยไม่ได้หยิบมาให้ดูกันนะคะเดี๋ยวคลิปให้ดูอ่ะมันจะเป็นบล็อกแบบนี้แม่คือบางทีเนี่ยเราทำน้ำซุปเนี่ยนะคะแบบซุปให้เด็กอ่ะเราทำสต็อกเอาไว้นะคะแบบครั้งเดียวเนี่ยหม้อใหญ่ได้เลยนะคะคืออันนี้สะดวกมากแม่สะดวกจริงๆคือแบบรู้สึกว่ามีแล้วชีวิตดีมากไม่ต้องมานั่งทำน้ำซุปทุกวันใช้ทุกสต็อกได้นะคะก็ของฝ้ายเนี่ยฝ้ายจะใช้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะแบบ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์คือไม่เกินจริงๆคือ max ไม่อยากให้น้ำซุปมันเก่าเกินไปนะคะก็ต้มใหม่แต่ละครั้งนะคะแล้วก็ค่อยเทใส่บล็อกได้นะคะสะดวกมากหรือผลไม้นะคะก็บางทีเนี่ยปั่นเสร็จแล้วนะคะมันเยอะนะคะก็แบบเทใส่บล็อกเอาไว้ลูกจะกินเนี่ยค่อยแกะมาทิ้งไว้ละลายนะคะก็ป้อนได้เลยสะดวกมากๆเลยค่ะอันนี้เน้นก่อนนะคือฝ้ายเนี่ยเป็นบ้านที่ทำอาหารสดให้ลูกทุกมื้อคือมีเวลาบางบ้านเนี่ยไม่มีเวลาก็อาจจะทำอาหารปั่นทีเดียวนะคะแล้วก็เทใส่บล็อกไว้นะคะแล้วก็เอามาละลายเอานะคะหรือมานึ่งเอาอุ่นเอาก็ได้นะคะแล้วก็ไปต่อกันที่อุปกรณ์การทำอาหารนะคะคือเมื่อกี้บดปั่นแล้วก็เป็นสายแบบเครื่องปั่นเครื่องนึ่งไปแล้วนะคะต่อไปนะคะเป็นสาย Blw แม่ก็จะต้องมีพวกเป็นกระทะนะคะคือกระทะเนี่ยสำคัญกับเด็ก Blw มากเพราะว่าเขาจะต้องเริ่มกินแบบอาจจะเป็นไข่อาจจะเป็นปลาที่แบบมา grill มาทอดมาย่างนะคะก็แม่ใช้ของยี่ห้อ Green Pan นะคะอันนี้ไปซื้อที่ในห้างนะคะเดินไปซื้อเองไปหาข้อมูลเองนะคะก็เลือกเป็นที่แบบเป็นเทฟลอนเพราะว่าเนี่ยมันสามารถลงอาหารบางทีได้เลยไม่ต้องลงน้ำมันนะคะสามารถทาเนยหรือว่าเวลาทำอาหารเนี่ยก็จะไม่ติดกระทะนะคะยี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็เลือกเป็นสีขาวเพราะว่าเผื่อบางทีแบบมันไหม้เราจะได้เห็นนะคะหรือมีอะไรตกหล่นนะก็จะได้เห็นชัดๆเลยว่าอ๋ออาหารอันนี้มันแบบมันไหม้มันกินไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้นะคะคือเน้นเป็นสีขาวเพื่อความแบบความเห็นชัดเจนคืออันนี้แบบส่วนตัวใช้เองมาแล้วดีนะเคยใช้สีดำบางทีมันแบบมันไม่เห็นว่ามันมีอะไรเป็นเศษเป็นนู่นเป็นนี่นะคะก็เลือกเป็นสีขาวก็ค่อนข้างสะดวกดีนะคะแล้วก็ไซส์นะคะกำลังทำอาหารเด็กพอดีคือไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปกะปริมาณอยู่ในนี้กำลังโอเค แล้วก็พวกตะหลงตะหลิวนะคะ ซื้อแยกนะคะ แม่พยายามอย่าใช้ร่วมกับคนในบ้านนะคะ บางทีเนี่ยเราไปผัดไปทำอะไรกับของเผ็ดของคาวมานะคะบางทีล้างไม่สะอาดนะคะ ก็ติดมาก็อันตรายกับเด็กเนาะอันนี้แม่ใช้ยี่ห้อ โอ เอ็กซ์ โอ นะคะ ก็ซื้อที่ห้างเหมือนกันนะคะ เป็นซิลิโคนเกรดพรีเมียมนะคะโดนความร้อนได้นะคะ ก็เนี่ยแม่จะทำแบบเนี้ยทุกเช้า เออขอบอกก่อนทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยแม่ฝ้ายเป็นสายแม่ครัวจังเลยทำอาหารเก่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนความจริงก็คือ
ฝ้ายเป็นคนไม่เคยเข้าครัวเลยชีวิตนี้ สามสิบ ปีที่ผ่านมาไม่เคยทำอาหารเลย ไม่ทำไม่คิดจะทำไม่ชอบนะคะ
จนมีลูกนะคะ ก็อยากจะทำอาหารให้ลูกกินเอง เพราะรู้สึกว่าเราอยากเลือกที่แบบมันสดจริงสะอาดจริงล้างเองจับเองนะคะ ก็ทุกวันนี้นะคะ ผันตัวเข้าสู่วงการแม่ครัวหัวป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถไปติดตาม ไอ จี ฝ้ายได้นะฝ้ายจะลงแบบ ไอ จี แบบแทบทุกเช้าเลยว่าทำอาหารอะไรทำยังไงเลือกอาหารแบบไหนนะคะ ก็ไปติดตาม ไอ จี กันเอาไว้ได้นะคะพูดถึงเมื่อกี้นะคะ นอกจากอุปกรณ์ที่เป็นแบบพวกตะหลิวจานถ้วยนะคะ ที่ต้องแยกให้คนในบ้านนะ ที่ต้องแยกสำคัญอีกอย่างมากๆนะคะ ก็คือตัวฟองน้ำที่เป็นตัวล้างจานนะอันนั้นนะมันเป็นแบบฟองน้ำที่มันสามารถเก็บแบคทีเรียได้เนอะปะคะเท่านี้แบบล้างของผู้ใหญ่ที่แบบมันอาจจะมีอาหารดิบหรือว่าอาหารไม่สดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บในฟองน้ำได้ถ้าเกิดเราล้างไม่สะอาด แม่ก็ควรจะซื้อแยกเป็นของ baby อันนึงเลยว่าอันนี้ใช้ล้างของเขาล้างจาน baby อุปกรณ์ของ baby มานี้เนาะเออเป็นคน detail อะแต่รู้สึกว่าแบบเราทำแบบนี้แล้วแบบลูกเราปลอดภัยสะอาดแข็งแรงอะคือแบบเป็นคน detail เป็นคนเยอะอะแต่ว่าใครเยอะแบบฝ้ายก็น่าจะชอบนะใครไม่เยอะก็อาจจะแบบโอ้ยเยอะไปอะไรเงี้ยก็ข้ามๆไปก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะแม่ๆที่เมื่อกี้บอกว่าทำความสะอาดเนาะเรื่องฟองน้ำนะคะน้ำยาล้างจานค่ะแม่อาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยเราล้างจานลูกใช้อะไรดีนะอย่างนี้นะคะลองมาหมดแล้วค่ะหลายยี่ห้อมากค่ะของเด็กของแบบพรีเมียมนะคะสุดท้ายจบที่ซันไลต์ค่ะแม่จริงซันไลต์ไม่เข้าด้วยซื้อเองจริงๆซันไลต์เพียวนะคะอันนี้คือแบบใช้ดีจริงเขาทำออกมาเพื่อแบบของเด็กได้ด้วยนะคะแล้วก็สะอาดบางทีของลูกเนี่ยมันแค่ของเด็กธรรมดาบางทีมันเอาไม่อยู่ใช้ซันไลต์เพียวแม่เอาอยู่จริงแล้วก็ต่อไปนะคะมาที่พอทำอาหารเสร็จแล้วเนาะประมาณนี้นะก็ต้องไปสู่การนั่งทานอาหารซึ่งเก้าอี้มันอันใหญ่มากไม่ได้เอาเข้ามาในเฟรมนะคะเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะคะฝ้ายใช้ของยี่ห้ออีเกียอันนี้คือตอบโจทย์สุดแม่คือหนึ่งถูกสองทำความสะอาดง่ายมากคือน้องเป็นพลาสติกทั้งโต๊ะสามารถเช็ดลูกจะทำเลอะแค่ไหนก็เช็ดได้นะคะคือสาย Blw เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความเลอะเลยแม่คือเลอะจริงๆน้องละเนระนาดเล่นเละเทะนะคะซึ่งบางทีเนี่ยเคยลองแล้วแบบที่แบบมันมีเบาะนิ่มโน่นนี่นั่นนะคะเละ
เละเละ
ไม่ได้นะคะคือการซักอะไรเนี่ยปวดหัวมากนะคะคือเช็ดฟึบเดียวเนี่ยจบนะคะแล้วก็อีเกียนะคะมันมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเสริมอะคือแบบเป็น option นะคะแม่สามารถไปซื้อมาได้นะมันจะเป็นแบบเหมือนที่วางขาเด็กอะบางทีเนี่ยลูกเนี่ยนั่งเราไม่มีที่วางขาเหมือนเรานั่งอะมันก็จะไม่ค่อยสบายเนาะก็ไปสามารถไปหาซื้อที่วางขามาได้นะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะว่าซื้อที่ไหนมาคือไปซื้อมาแล้วดีมากอันนี้ก็คือค้นพบเองนะคะว่าแบบซื้อมาแล้วใช้ดีนะคะบอกต่อกัน แล้วก็พอเวลานั่งเก้าอี้นะคะ อุปกรณ์ที่จะช่วยให้เก้าอี้เนี่ยเลอะได้น้อยที่สุดนะคะ ก็คือพวกที่เป็นกันเปื้อนค่ะแม่ อันนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอเอาแบบเล็กก่อนละกันนะ อันเล็กเนี่ยก็จะมีของยี่ห้อ Skip Hop นะคะ ที่ซื้อมานะคะ ก็น่ารักดีสีสันนะคะ แม่เลือกสีแดงเพราะว่าไปหาข้อมูลมาสีที่แบบทำให้เจริญอาหารค่ะ ถ้าเกิดเป็นสีแบบหม่นๆลูกก็อาจจะไม่เจริญอาหารวันนี้นะคะ นี่คือลง detail มากแต่ว่าจริงแค่ไหนไม่รู้นะ อันนี้ก็คือแบบเชื่อหลักวิทยาศาสตร์ไปก่อน มี Skip Hop นะคะ ก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็อันนี้ชอบมาก เพิ่งไปซื้อมาแล้วชอบมาก ใช้ดีมาก ชอบจริง คือยี่ห้อนี้ค่ะ บีบ้านะคะ ก็เป็นยี่ห้อถ้วยเมื่อกี้ อันเนี้ยนิ่มมากแม่นิ่มแบบนิ่มแล้วก็สามารถที่จะแบบลงคอแล้วเก็บที่มันตกมาพอดีเลย คือนิ่มแบบไม่หนักเลย อันเนี้ยยังพอจะหนักอยู่ คือหนักแต่ก็ไม่หนักมากเกินไป คือแม่เปรียบเทียบมาหลายยี่ห้อแล้ว มีสองยี่ห้อเนี้ยที่นิ่มเบา แต่เนี้ยเบากว่า นิ่มมาก ชอบมากนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบลงคอลูกพอดีเป๊ะเลยนะคะ อันนี้โนสปอนจริงๆนะ ใช้ดีบอกต่อจริงๆ พวกที่เป็นแบบกันเปื้อนแบบนี้ฝ้ายจะใช้มือเล็ก มือแบบอาจจะเป็นป้อนผลไม้ หรือว่ามือที่เป็นแบบบดป้อน คือจะไม่เละมากนะคะ สามารถแบบเอาอยู่แค่หล่นจากปากเขาก็จะเก็บตรงนี้เอาไว้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมื้อไหน Blw นะคะ แบบพวกนี้เอาไม่อยู่นะแม่ เอาไม่อยู่ ต้องใช้แบบชุดค่ะ แบบนี้เลย เล่นใหญ่จัดเต็ม คือแบบเป็นชุดที่สามารถที่จะล็อกคอปิดตรงช่วงตัวที่อาหารจะตกมือมือนะคะ ปิดได้หมดเลยนะคะ ก็สะดวกดีนะคะฝ้ายใช้ของยี่ห้อบิบาโดนะ แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ใช้ดีมากๆเหมือนกัน แล้วก็ราคาไม่แพงเท่าบิบาโดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ คือเมื่อเช้าเราเพิ่งใช้ไป ตอนนี้ซักอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาถือในกล้องนะคะ ก็อันนั้นใช้ดีจริง แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ ที่จะบอกในคลิปนี้นะคะ ซึ่งก็พูดมาหลายคลิปแหละว่าจำเป็นมากก็คือเทชชู่เปียกแม่ จริงๆเทชชู่เปียกเนี่ยช่วยชีวิตมาก การกินข้าวที่บ้าน การออกไปข้างนอกนะคะ เทชชู่เปียกคือที่สุด
เช็ดมือเช็ดปากเช็ดโต๊ะเช็ดอาหารเช็ดช้อนเช็ดจานนะ
จำเป็นมาก ฝ้ายชอบยี่ห้อนี้นะคะ คือของ Pigeon นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Baby Wipe Hand and Mouth คือทำออกมาเพื่อแบบมือกับปากเด็กเลย คือสามารถเช็ดปากได้เช็ดมือได้ อันนี้ที่ชอบนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีกลิ่นเลย ก็รู้สึกว่ามั่นใจสะอาดลูกเอามือเข้าปากต่อได้ทันที คือบางทีแบบกินอยู่นะคะ แบบเลอะมากนะคะ แม่ก็มาเช็ดก่อนด้วยนี้นะคะ แล้วก็เข้าปากต่อได้สบายใจมากเลย คิดว่าน่าจะครบแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือแบบเรียบเรียงมาแล้วรอบนึงนะ รู้สึกว่ามีประมาณนี้แหละ คือนอกเหนือจากนี้ก็แบบแบบไม่จำเป็นเป็น add-on เสริมไปนะคะ แต่หลักๆเนี่ยที่จำเป็นอ่ะ คือประมาณนี้ในคลิปนี้เลยนะคะ ที่ฝ้ายใช้ทุกวันจำเป็นมากหยิบจับตลอดนะคะ ก็สรุปมาให้กันแล้วนะคะ ประมาณนี้นะแม่ๆมีเท่านี้เนี่ยประมาณนี้เนี่ยสามารถให้ลูกกินข้าวทุกวันได้อย่างสบายใจราบรื่นแน่นอนค่ะวันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ สรุปมาให้กันแบบที่ใช้เองจริงๆที่ผ่านมาแล้ว สองสาม เดือนนะคะเราก็รู้สึกว่าอยากบอกต่อกันมากๆ เพราะว่าแม่ๆหลายคนเนี่ยก็ติดตามการทำอาหารของแม่ฝ้ายนะคะ ผ่านทาง ไอ จี Reels นะคะ ไอ จี Story นะคะ ก็ใครนะคะสนใจอยู่นะคะ ก็สามารถไปติดตามได้นะ ไอ จี ฝ้ายนะคะ Fai Supats นะคะ แล้วก็ ไอ จี ลูกนะคะ Baby Motun นะคะ ก็จะลงเมนูการทำอาหารนะคะ การทำกับข้าวการเตรียมต่างๆนะคะ แล้วก็ แฮชแท็กนะคะ วันนี้โมตุนกินอะไรนะคะ ใครสนใจเรื่องอาหารเด็กนะคะ ก็ไปติดตามทางนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวอะไรของแม่และเด็กนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอตัวก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ